ทำทานเล็กน้อยก็ได้บุญมาก ก่อนไปฟังฝากกดถูกใจฝากแท็กฝากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันนะ การทำทานแม้เพียงเล็กน้อยแต่ได้อานิสงส์มากเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่สามข้อนะ ก็คือวัตถุทานบริสุทธิ์ก็คือทรัพย์สินเงินทองหรือว่าของที่เราหามาเนี่ยเป็นของที่ไม่ได้ไม่ได้ไปปล้นไปชิงไปฆ่าใครเพื่อเอามาเป็นของที่หาด้วยน้ำพักน้ำแรงเรานะ ข้อสองคือผู้ให้บริสุทธิ์ ก็คือตัวเราตัวที่เจ้าของวัตถุทานนั้นที่จะนำของไปทำบุญเนี่ย เรารักษาศีลนั่งธรรมะเจริญภาวนาอ่าอยู่ในศีลในธรรมนะตัวเราเป็นผู้บริสุทธิ์ และผู้รับบริสุทธิ์ก็คือภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญนะท่านประพฤติปฏิบัติธรรมนะอ่าเราก็ดูวัดใช่ไหมที่เรานับถือหลวงพ่อที่เราเคารพรัก ไปด้วยความตั้งใจจริงนะเมื่อองค์ประกอบครบสามข้อแน่นอนว่า ทานนั้นน่ะแม้จะเป็นทานที่เพียงเล็กน้อยแต่ก็จะกลายเป็นทานชั้นเลิศเป็นของที่ทำให้ส่งผลอานิสงส์บุญมากกว่าปกตินะ แต่ว่าทุกๆวันของชีวิตเรานะก็ให้หมั่นสั่งสมบุญอยู่เสมอบุญแม้เพียงเล็กน้อยก็ต้องทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนน้ำหยดในหยดลงในโอ่งทุกวันใช่ไหมมันก็ย่อมเต็มเปี่ยมบริบูรณ์เข้าสักวัน ขอให้มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการสร้างความดีเจริญสุขเจริญธรรมนะเจริญพร